สั่งอะไรเอ่ยมาดูกัน ไม้กวาดสอง เซตมีดหนึ่ง สบู่ ยาสีฟัน ชุดไม้กวาด ชุดไม้กวาด ชุดไม้กวาดสอง เซตมีดหนึ่ง สบู่สาม ยาสีฟัน เซตมีดน้อยจัง โอ้โห ให้สีเดียวกันซะด้วย เซตมีดหนึ่ง ยาสีฟัน สบู่ สบู่อะไรเนี่ย สบู่ ซี แอ ดี ครับ อ่ะ ครบนะ สินค้าครบ โอเค